สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกๆท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติ ฟิชชิ่งครับ ใน อี พี ที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับผมหน้าป่าปลาโปกแดงระยองครับวันนี้มีเวลาครึ่งวันนะครับผมก็เลยมาตก ปลาหน้าดินแล้วตุ้งติ้งเหยื่อสดครับ แถวข้างวัดไผ่สนนะครับผมวันนี้น่าจะลงสักประมาณสิบ สอง สิบสามคันนะครับผมเหยื่อสดแล้วก็ลำนะครับดูว่าจะมีตัวจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับน้าชาติ ฟิชชิ่ง อี พี ที่ สี่ร้อยยี่สิบสองนะปลาปลาปูแดงระยองเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่าจะได้ตัวสักกี่ตัวครับผมคอยติดตามรับชมครับ ครับผม คราวนี้ตกปลาทั้งหมดสิบสองคันครับตุ้งติ้งเหยื่อสดทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีตัวเปล่านะครับลมแรงนะครับ โอ้ตัวขาวแล้ว ตัวแล้วเหรอ ตัวสวยๆครับ อ๋อสวยๆครับผมตัวแรกครับ ครับ ของจริงครับผม อืม ครับผมตอนนี้ใกล้เวลาจะกลับบ้านแล้วครับผมยังไม่ได้ปลาดุกเลยครับได้ปลาเทียนใหญ่ไปสองตัวครับดูท้องฟ้าครับมืดมาเลยครับผมโอ้โห ไม่น่ารอดนะครับผมเก็บเบ็ดก็คงไม่ทันแล้วครับก็คงต้องอยู่ต่อครับผม โอ้ขนาดตุ้งติ้งเหยื่อสดนะยังเงียบเลยนะครับผม ดีแล้วอยู่หมายใกล้บ้านนะครับผมตกสนุกสนุกไปครับผมได้ตัวก็ได้กินครับผมไม่ได้ตัวก็ไม่ได้กินนะครับผม เดี๋ยวลุ้นอีกสักแป๊บหนึ่งครับผมว่าจะมีตัวกินหรือเปล่าครับผม น้ำค่อนข้างขุ่นครับผมโอ้โหฝนฟ้าก็กำลังจะมาครับแย่ครับผม มาคอยลุ้นต่อฝนมาแล้วครับผมโอ้โห เต็มเต็มครับเต็มเต็ม ฝนตกเราเก็บครับผม ตัวแล้วครับ ขาวขาวนวลนวล เนี่ยครับต้องทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วครับผม